ร้างผลงานให้กับชาว โคราชได้ดูนะครับ วันนี้งานนี้ที่แนทมาเล่นที่โคราชนะครับแนทการันตีว่าแนทไม่ได้เอาค่าตัวเลยแม้แต่บาทเดียวแนทอยากมาทำให้คนโคราชได้ดูลิเกนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำออกมาให้ดีสุดจะดีหรือไม่ดีก็ฝากไว้รับไว้พิจารณาด้วยนะครับ แต่คือจะทำให้ดีที่สุดเท่ากับ ให้ดีที่สุดเท่ากับ ให้ดีที่สุด เท่ากับคนคนหนึ่งจะทำได้ เพื่อพี่น้องชาวโคราชนะครับ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ทุกคนเจอกันนะ เจอกันนะครับ ครับผมมาช่วยเพื่อนครับผม เก่งมากค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดอยู่สูงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ใช้กันด้วยนะ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่หน้าไลน์นะ ตอนนี้บัตรกลุ่มปิดก็ยังเข้ากันได้อยู่นะครับ ถ้าเห็นเราซ้อมกันเหนื่อยวันนี้ทุกคนพรุ่งนี้เราเช้ายังต้องซ้อมมันอีกนะ บัตรกลุ่มปิดยังซื้อกันได้อยู่นะครับ รีบซื้อกันเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อรีบไปซื้อกันเลยนะครับผม 99 บาทเองจะได้ดูของดีด้วย เท่าที่เห็นนะทำได้ดีมากๆเลยขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลย รางวัลแนทปังมากโอ้ยจะต้องขอรอดูเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับ ก็แบบไปไหว้ย่าโมใช่ไหมฮะไปไหว้ย่าโมคือสัมผัสได้ถึงความแบบ ความศักดิ์สิทธิ์ของย่าเลยคือแต่ถ้าพอแนทไหว้พอแนทไหว้ปุ๊บแนทก็แบบ แนทก็นิ่งๆครับแนทก็นิ่งๆพอแนทหลับตาปุ๊บแนทเริ่ม แบบใจเต้นแรงใจเต้นแรงแล้วก็วูบวาบ ใจเต้นแรงวูบวาบใจเต้นแรงวูบวาบใจเต้นแรงวูบวาบอย่างเงี้ยครับแนทก็เลยแบบว่า ก็เลยรู้สึกว่าย่าเขามี ย่าเขามีบารมีจริงๆนะครับ บารมีย่าสูงมากครับ ศักดิ์สิทธิ์จริง เมื่อกี้ก็เห็นบอสบอมนะครับบอสบอม พูดอยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะมีข่าวเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าบอสบอมเอ็นดูสามนอมากๆเลย นะครับ ย่ามาต้อนรับนะครับ